เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม แถลงข่าวสรุปผลงานเด่นปี 2565 ณ ห้องสมเกียรติ ฉายศรีวงศ์ อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานประกันสังคม สำนักงานใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โดยเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้สรุปผลงานสำคัญในปี 2565 ไว้ว่า สำนักงานประกันสังคมได้ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม โดยสร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับคนทุกช่วงวัย ทุกเพศ ภาวะ และทุกกลุ่ม โดยได้ร่วมมือกับนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน และภาคีเครือข่าย เพื่อช่วยเหลือเยียวยา ลดภาระค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ยังได้เผยถึงภารกิจสำคัญในปี 2566 โดยได้มุ่งเน้นการพัฒนางานประกันสังคม เพื่อผู้ประกันตน พัฒนาระบบเทคโนโลยี ขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนในทุกมาตรา และเพิ่มสิทธิประโยชน์อีกมากมาย